อ่ะสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอ่ะเป็นวันที่สิบห้าพยสองห้าหกสี่นะคะอ่ะดูนะ วันนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องเศษส่วนอย่างต่ำนะคะเศษส่วนอย่างต่ำเศษส่วนอย่างต่ำคืออะไรนะเศษส่วนอย่างต่ำก็คือ นะ เศษส่วนที่ไม่มีจำนวนใด มาหารได้คือจำนวนที่มากกว่าหนึ่งนะคะจำนวนที่มากกว่าหนึ่งอ่ะมาหารได้ทั้งตัวเศษและตัวส่วนได้ลงตัวนะอย่างเช่นอย่างเช่นนะคะโอ้เดี๋ยวเดี๋ยว อย่างเช่น อ่าเศษหนึ่งส่วนสอง ครูบอกว่าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำ เพราะ นะไม่มีจำนวนใด นะ มาหารหนึ่งและสองได้ลงตัว นะคะเลขหนึ่งมันไม่มีตัวอะไรมาหารมันได้แล้วเพราะหนึ่งอ่าตัว อ่า เลขสองเลขสามเลขสี่มาหารหนึ่งได้ไหมไม่ได้นะคะไม่ได้แล้วนะคะเพราะนั้นอ่าถ้าขึ้นด้วยหนึ่งเมื่อไหร่แสดงว่าตัวนั้นเป็นจำนวน อ่าเศษส่วนอย่างต่ำแล้วนะคะอ่ะต่อไปดูสี่ส่วนหก สี่ส่วนหกครูบอกว่ายังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำเพราะอะไร นะคะสี่เป็นเลขคู่หกก็เป็นเลขคู่ มีจำนวนใดบ้างที่มาหารมันได้นักเรียนลองคิดดูสิ สี่กับหก สี่เป็นเลขคู่ลองใช้แม่สองลองท่องสูตรคูณแม่สองทีคะสองหนึ่งสองสองสองได้สี่แสดงว่าสองหารสี่ได้ อ่าสองสามได้หกเห็นไหมแม่สองหารได้ทั้งสองตัวอ่าครูก็เขียนเพราะ นะ สี่ส่วนหกนะหาร สองส่วนสอง ได้เท่ากับ นะสองส่วนสามสองสองได้สี่สองสามได้หกเห็นไหมคะเพราะฉะนั้น อ่ะพอเสร็จปุ๊บ สองส่วนสามมีอะไรมาหารมันได้อีกไหม ไม่มีแล้วเพราะฉะนั้นไม่มีจำนวนใดมาหารสองส่วนสามได้แล้วดังนั้นนะคะสี่ส่วนหกมีเศษส่วนอย่างต่ำก็คือสองส่วนสาม เพราะนักเรียนบางคนบอกเอาเลขสองมาหารสิคะคุณครู สองหารสองได้ นะสองหนึ่งสอง ได้แต่สอง หารสามไม่ได้สองหนึ่งได้สองสองสองได้สี่เกินไม่ได้แล้วอ่ะครูจะทำตรงเล็กๆตรงนี้ไว้ก็ได้เราท่องสูตรคูณดูสิคะ อืมตรงนี้นะ สองหนึ่งได้สองโอเคเลขสองได้ แต่พอสอง สองได้สี่ มันไม่มีสามมันเกินไปเลยเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นสองส่วนสามจึงเป็นเศษส่วนอย่างต่ำเมื่อกี้นักเรียนเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะเห็นไหมอ่ะครูลองหาเอาเลขสองมาหารสองส่วนสามสองหนึ่งได้สองหารสองได้ อ่าแต่จะหารสามได้ไหมลองท่องสูตรคูณสองสองได้สี่เกินเพราะฉะนั้นเลขสามหารไม่ได้นะคะอ่าครูเลยเขียนไว้ตรงนี้นะคะอ่าต่อไปค่ะ อ่าต่อไปดอกจันและ ทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำอย่างเช่น โอ้โอ้สั่นเลย หกส่วนยี่สิบสี่โอ้มันสั่นทำไม นะคะอ่าดูก่อน หก ด้วยหกกับนี้ลงท้ายด้วยสี่เป็นจำนวนคู่คู่ใช้แม่สองในการหารเมื่อคืนนี้ครูก็เมื่อวานนี้ครูสอนไปหนึ่งรอบแล้วนะใช้แม่สองหารสองอะไรคะ สองสามได้หก สองสิบสองยี่สิบสี่เพราะฉะนั้นได้แล้วแต่ อ่าพอได้เสร็จปุ๊บสามส่วนสิบสองเป็นหรือยัง อ่าเป็นหรือยัง ลองท่องสูตรคูณแม่สามสามหนึ่งสาม นะสามหนึ่งสามสามได้แล้ว นะคะสามสองได้หก หารได้แล้ว ใช่ไหมคะ ทีนี้ อ่า ตอนนี้มันจะเหลือแค่สามส่วนสิบสองเนี่ย เราทำยังไงสามหนึ่งสามหารได้สามสี่สิบสองก็ได้นี่ครูจะเขียนอย่างนี้สามคูณหนึ่งเท่ากับสามใช่ไหมคะอ่าครูเขียนไว้ตรงนี้ สามคูณสี่ ได้สิบสอง แสดงว่า อ่ะเพราะนั้น ตรงนี้สามสี่ได้สิบสองเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้น สามส่วนสิบสองยังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำเพราะมันยังมี ตัวหารได้อยู่นะเพราะนั้นเอามาเขียนใหม่ เอาสามส่วนสิบสองมาเขียนใหม่ ครูก็หารด้วยมีเลขคี่ตัวใดตัวหนึ่งเลขสามตัวนี้เป็นเลขคี่ใช้เลขคี่หารเอาสามหารสามหนึ่งสามสามสี่สิบสองจบ แสดงว่าหกส่วนยี่สิบสี่มีเศษส่วนอย่างต่ำคือหนึ่งส่วน สี่นะโอเคนะอ้าวต่อไปอันสุดท้าย ยี่สิบเอ็ดส่วนสิบสี่นักเรียนสังเกตอะครูปิดไว้ฝั่งนี้ก่อน นักเรียนสังเกตมีจำนวนคลี่จำนวนคี่นะจำนวนคี่นะอ่ะจำนวนคี่เนี่ย ครูเคยสอนว่าให้ใช้แม่สามหรือแม่เจ็ด นะ ถ้าใช้แม่สามสามเจ็ดยี่สิบเอ็ดได้แต่สาม สี่สิบสองสามห้าสิบห้าไม่มีสิบสี่เลยแสดงว่าแม่สามใช้ไม่ได้สำหรับแม่สำหรับเศษส่วนคู่นี้นะคะเราก็เลยใช้แม่เจ็ดอ้าวเจ็ดสามยี่สิบเอ็ดเจ็ดสองสิบสี่นะเพราะนั้นจบแล้วยี่สิบเอ็ดส่วนยี่สิบสี่มีเศษส่วนอย่างต่ำคือสามส่วนสอง นะทีนี้ตรงเนี้ยไม่มีใน ไม่มีในหลักสูตรหนังสือ แต่ครู สรุปมาให้นักเรียนได้จำนักเรียนต้องจำนะคะอ่ะตรงนี้ จำนวนคู่ให้ใช้แม่สอง คู่ไหนกว่าหมายถึงว่าทั้งตัวเศษและตัวส่วนเป็นจำนวนคู่ให้นักเรียนลองใช้แม่สองดูก่อน นะคะจำให้ขึ้นใจนะในหนังสือเรียนไม่มีนักเรียนลองไปเปิดดูได้ผู้ปกครองให้ไปเปิดดูได้ไม่มีนะ อันนี้ครูสรุปมาคร่าวๆนะคะเพื่อเป็นเทคนิคการการหาเศษส่วนอย่างต่ำให้ง่ายขึ้นนะอ่าต่อไปจำนวนใดจำนวนหนึ่งเป็นคี่อ่าอย่างเช่นตัวเนี้ย จำนวนใดจำนวนหนึ่งเป็นคี่นะคะอ่าตัวนี้เป็นคี่นะคะให้นักเรียนใช้แม่สามถ้าแม่สามไม่ได้ ถ้าแม่สามไม่ได้ ก็ไปแม่เจ็ด แม่เจ็ดไม่ได้ไปแม่สิบเอ็ดลองดู นะคะลองดูนะอ่ะลองดูนะใช้แม่ใดได้แม่หนึ่งได้นะคะอ่ะต่อไป ถ้า จำนวนที่ลงท้ายด้วยศูนย์หรือห้า ให้นักเรียนใช้แม่ห้าหรือแม่สิบเลยมันจะเลื่อยเหลือเศษส่วนน้อยลงนะคะเอาไปหารนะคะแบบนี้นะนี่นักเรียนก็แสดงวิธีทำแบบนี้ บางครั้งถ้ายังหารต่อได้อีกก็หารต่อไปเรื่อยๆนะคะอ่ะจนกว่าจะไม่มีตัวใดตัวหนึ่งหารมันได้เลยนะคะอ่ะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด นะคะ ข้อหนึ่ง ข้อสอง ข้อสามข้อสี่นะคะส่วนตรงนี้นะคะ ตรงนี้ให้นักเรียนนะคะ เขียนลงมาในนี้เลยนะคะเขียนลงไปได้เลยนะอ่ะสิบห้าส่วนยี่สิบห้าเท่ากับเขียนต่อยาวลงมาเลยนะจะได้รู้ว่ามาได้ยังไงนะคะอ่ะโอเคค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ